กระทงเพิ่มปัญญา
ละลมโพโรงเรียนดีของชุมชน สร้างนักคิดสร้างคนชนรุ่นใหม่ รักคุณธรรมใฝ่ดีมีวินัย เรียงไกรเลิศล้
กิจกรรมถ้าจะให้สมบูรณ์แบบและได้ประสิทธิภาพ นั่นก็คือเด็กต้องคิดทำนำเสนอได้
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิสุรคารมาจากชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนกนันท์ไข่แก้ว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
วันนี้
ไกลแล้วก็เข็มหมุดตามที่ชอบ
ค่ะ แล้วก็นั้นอะไรคะ
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยใช่ไหมคะอ่ะแล้วหนูทำยังไงเอ่ย วิธีการทำกระทงอันดับแรก
วิธีการทำกระทงอันดับ ก็นำต้นกล้วยมาวางค่ะ แล้วก็ยกลูกก็จะได้เป็นรูปทรงนี้ค่ะ ต่อไปแล้วก็ตัดค่ะ ต่อไปก็ฉีกฉีกแผ่นให้เท่ากันค่ะ แล้วก็พับกลีบแบบนี้เลยค่ะ พอพับแบบนี้เสร็จแล้ว ต่อไปก็ฉีกแผ่นให้เท่ากันค่ะ ฉีกใบมันให้เท่ากันค่ะ ต่อไปก็พับกลีบมันค่ะ แล้วก็ตัดตรงตูดมันค่ะนำหมุดนะคะมาติด ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำให้เท่ากัน ต่อไปทำแบบนี้นะคะทำกลีบแบบนี้เลย ก็พับเหมือนเดิมค่ะ ทบกันมาอย่างนี้ ก็เอาซ้ายเข้าไปด้าน อย่าก็ตัดค่ะ เสร็จแล้วเอาหมุดก็จะได้รูป
ค่ะ แล้วต่อไปก็ทำแบบนี้ยังไงลูก
ต่อไปก็วางดอกไม้ธูปเทียนให้เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสียเสียสิบบาทครับ โอ้เสียเหนือเลย เที่ยเหนือทำไมไม่เห็นเตรียมอะไรมาเลย
แล้วกระทงมีประโยชน์ยังไงลูก
ไม่ลอยน้ำได้ครับ แล้วมันก็ไม่มี
ค่ะ
อันตรายต่อแม่น้ำครับ
ทำไมถึงไม่มีอันตรายต่อแม่น้ำ
เพราะว่า มันเป็นพืช
มันมาจากธรรมชาติใช่ไหมครับ ก็คือสิ่งที่เราทำมันทำจากอะไรนะ
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยจากธรรมชาติใช่ไหมคะ เราลอยกระทงเพื่ออะไรลูก
เพื่อขอขมาแม่ เออแม่คงคาครับ
ครับโอเคครับ วันนี้ไปลอยกระทงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ง่ายไหมทำกระทงง่ายไหม
ง่าย
ง่ายค่ะทำได้เองนะคะ
จบแล้วค่ะ